รถข้างหลังผมเนี่ยป้ายแดงผ่อนหมื่นหนึ่งแต่เป็นมือสองอ่ะผมให้ผ่อนแค่ สามพัน พอ ใน สาม รุ่นเนี้ยทุกคนคิดว่ารุ่นไหนขายดีสุด คอมเมนต์เข้ามาหน่อย เดี๋ยวผมเริ่มจากคันนี้เลย คันนี้เป็น Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ สามพัน บาท ค่าตัว หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บอกเลยว่าราคาโคตรดี ใครอยากซื้อรถยนต์คันแรกอะผมแนะนำรถกลุ่มนี้เลยนะ เพราะว่ามันผ่อนถูกประหยัดน้ำมัน แล้วก็กู้ผ่านง่าย คันนี้เป็น Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลขไมล์น้อยมากเลยนะ แค่ หกหมื่น โล และสีหายากนะ ได้สีน้ำเงิน คันนี้ค่าตัวเป็นแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น สามพัน บาท และรุ่นนี้คือรุ่นที่ขายดีอันดับหนึ่งนะครับ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด ได้สีขาวสวยๆแบบนี้นะ บอกเลยเมื่อก่อนผมขาย สองแสน ปลายๆ สามแสน นะ ตอนนี้อยู่แค่ สองแสนเก้าพัน บาท โคตรถูกผ่อนเริ่มต้น สามพัน บาท รถข้างหลังผมเนี่ยกู้ง่ายนะทั้ง สาม รุ่นเลย บอกเลยว่าพนักงานบริษัทนะครับ รายได้แค่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยก็กู้ได้แล้วคนเดียวไม่ต้องค้ำเลย หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าขายของตามตลาดนัดหรือว่าขายของออนไลน์นะครับ พวกนี้ก็กู้ง่าย ใครดูตัวจริงนะครับผมมี สอง สาขา มีที่ชลบุรีนะครับ แล้วก็มีที่สมุทรปราการอยู่ถนนเส้นเทพารักษ์ สนใจสอบถามรายละเอียดผมเพิ่มเติมได้นะครับที่เจมส์อ๊อกเล็ตออโต้